ในแง่ของอารมณ์ขันอะไรแค่พวกนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สอนกันไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ต้องสั่งสมเอาเอง มันไม่มันไม่ไอไอเดียนี่ไม่มีสูตรสำเร็จหรอก มันบอกกันไม่ได้ไม่เหมือนกับนักสี สอนทำอาหาร ใส่โน่นกี่ส่วนใส่นี่กี่ส่วนตั้งเตาไฟกี่นาที แล้วก็ยกขึ้นมามันก็เป็นอาหารที่อร่อยได้แต่ว่า การ์ตูนมันไม่ใช่ แล้วก็ การ์ตูนจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่ขายความคิดนะนะ ไม่ได้ขายฝีมืออย่างเดียวฝีมือนี่ผมให้คะแนนน้อยกว่าคะแนนความคิด นักเขียนการ์ตูนจะยืนระยะอยู่ด้านนี้อยู่ด้วยฝีมือ คืออย่างผมผมสารภาพตรงๆว่าที่ผมยืนวงการการ์ตูนมาสามสิบกว่าปีแล้วผมยืนระยะอยู่ได้เนี่ย ไปดูลายเส้นผมได้เลยว่าสู้เด็กๆไม่ได้หรอก แต่อาศัยว่าผม เอ่อใช้เวลาให้หมดไปอยู่กับ การคิดนะการคิดมุกคิดแค่ เพราะว่าถ้าคนอยากดูลายเส้นสวยๆนะเขาไม่มา ไม่มานั่งอ่านการ์ตูนผมนะเขาอาจจะไปโน่นไปดูลายเส้นของท่านอังคารอะไรเงี้ย คือ คือลายเส้นเนี่ยมันดูถ้ามันมีส่วนนิดเดียวคือว่ามันเป็นเสน่ห์ มันเป็นเสน่ห์จูงใจให้คนอยากดู แต่คนจะติดไม่ติดนี่มันอยู่ที่ความคิดแล้วนะพอเห็นนักเขียนการ์ตูนหลายคนที่ลายเส้นสวยๆนะ พอภาพหนึ่งมันจืดแล้วมันมีความคิดใหม่ๆเพราะว่า ไม่ติดตาม ไม่ติดตามเรื่องที่ตัวเองจะเขียนเขียน ไม่ติดตามข่าวไม่ได้ศึกษาการเมืองแล้วก็ คืออ่านแค่หัวข่าวเนี่ยมันคิดอะไรไม่ออกหรอกนะ เพราะฉะนั้นมันไปรวมไปถึง พวกการ์ตูนคอมิกการ์ตูนตลกเราเหมือนกัน